ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อากาศกำลังดีนะครับ ตอนเช้า ก็มาพ้อกับผมนะครับ กับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็หนาวครับ พอดีผมก็บ่สำบายนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ เป็นไข้หวัดนะครับ เฮ็ดงานหลายโพดครับ ได้เจอหนาวครับ หนาวก็เลยบ่สำบายนะครับ ก็มื้อนี้ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลงมาห่อฝรั่งนะครับ บ่ได้มาหลายมื้อก็ทรงได้ห่อหลายอยู่นะครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมก็สิพามาห่อฝรั่งคือเก่านะครับ แต่ว่าสิเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปห่อฝรั่งหงเป่าซือนำครับ พอดีตอนเช้ามาก็ย่างเบิ่งนะครับ ก็พอได้ห่ออยู่นะครับ ไปครับ ก็สิพาไปห่อนะครับ เบิ่งลูกใดมันงามก็สิห่อนะครับ ช่วงนี้แมงปากดูดนะครับ มันเจาะกินลูกฝรั่งนะครับ ก็สิเป็นรอยเป็นแป้วจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาเบิ่งนะครับ ลักษณะลูกที่ว่ามันกินนะครับ นี่ก็ได้หลายต้นนะครับ ห่อมานี่ได้ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ แล้วก็สิไปต้นนี้ครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ <coughs> เบิ่งลูกนี้ครับ อย่างงามนะครับนี่ เขียวงามนะครับ เจอแดดร้อนจักหน่อยนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ตรงเกสรเขาครับ ข้างในนี่ครับ ตรงนี้ครับ ถ้ามันมีสีขาวๆ แสดงว่าเพลี้ยนะครับ เพลี้ยลงนะครับ นี่ผมไปเบิ่งนะครับ มันบ่มีนะครับนี่ ลูกก็เขียวงามดีนะครับ นี่ห่อออกมานี่ ขาวนวลเลยครับนี่ นี่ก็สิไล่ห่อกิมจูนะครับนี่ นี่ลูกหนึ่งครับ เห็นบ่ครับนี่ ใบมันปิดไว้อยู่นะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ ผมจะเอาไว้ลูกหนึ่งนะครับ ลูกที่สมบูรณ์ ก็คือลูกใหญ่นะครับ ลูกน้อยผมจะเด็ดทิ้งนะครับ เพราะว่ากิ่งนี่มันน้อยเนาะครับนี่ เห็นบ่ครับ กิ่งที่แยกออกมานี่มันน้อย เห็นบ่ครับ กิ่งมันน้อยนะครับ แล้วกิ่งนี่ก็จะมีอีกนะครับ สามลูก ก็รอให้เขาออกมานะครับ ให้สมบูรณ์ ถามว่าเด็ดลูกนี้ทิ้งได้บ่ ก็ได้อยู่ครับนี่ รอให้สองลูกนี้มันใหญ่นะครับ เพื่อบ่เป็นการแย่งอาหารของลูกฝรั่งเขานะครับ ผมก็อยากให้เบิ่งลูกนี้นะครับ ที่ว่าแมงปากดูดมันเจาะนะครับ เฮาเบิ่งจั่งซี้นี่ ลูกเขียวงามอยู่ครับนี่ เพลี้ยก็บ่มีนะครับ ลูกกำลังน่าห่อนะครับ ใหญ่ท่อนิ้วโป้ผมนะครับ ก็พลิกด้านหลังนะครับนี่ ด้านล่างเขานะครับ เห็นบ่ครับนี่ มันเป็นแป้วนะครับนี่ นะครับ มันเจาะกินแต่ตอนลูกน้อยๆ นะครับ พอลูกเขาใหญ่นะครับ ขยายนะครับ แผลที่ว่าเราเห็นนี่ครับ ถ้าเราห่อปล่อยให้ไปประมาณจัก 2 เดือนนะครับ เวลาเราจะมาเก็บขายนะครับ ลูกมันอาจจะเน่านะครับ จั่งซี้ก็เด็ดทิ้งนะครับนี่ ความเสี่ยงเนาะครับ เพื่อมันเน่านะครับ เราเด็ดทิ้งไปเลยครับ เพื่อบ่ให้มันแย่งอาหาร นี่ผมก็เด็ดทิ้งนะครับ ใบก็ทรงสีดำๆ นะครับนี่ พวกไรแดง พวกเพลี้ยมันกำลังลงนะครับ แต่ว่าผมก็ฉีดยาบำรุงไว้แล้วนะครับ มันก็หายากนะครับช่วงนี้ พอดีมันกำลังบานนะครับ กำลังเป็นลูกน้อยๆ อยู่ครับ มันยังบ่พอห่อเนาะ นี่ผมก็หาอย่างดีแล้วครับ บางต้นก็ได้ห่อลูกสองลูกนี่ครับ ช่วงเข้าแล้งนะครับ ช่วงหมดฤดูหนาวนะครับ ถ้าเฮาให้น้ำเขาบ่ดีนะครับ ฝรั่งเขาก็จะกระแด้งนะครับ กระแด้งหมายถึงจั่งใดครับ ลูกมันสิสุกก่อน ก่อนที่ว่าลูกเขาสิใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ได้ห่อลูกเดียวนะครับ แล้วก็มีเด้อครับนี่ นี่เบิ่งนะครับ สวนอื่นก็สิมีคือกันแหละเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นโรคของฝรั่งนะครับ ผมจะให้เบิ่งชัดๆ นะครับ เจอลักษณะนี้นะครับ ผมก็สิเด็ดทิ้งนะครับ เห็นบ่ครับ ก็สิบ่ห่อนะครับ เพราะว่าห่อนี่ผิวเขาก็สิบ่สวยนะครับ มันก็สิหลายนะครับ สาเหตุมันเกิดจากนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ มันมาวางไข่นะครับ กับลูกฝรั่งเฮานะครับ อาจจะเป็นไรแดงแน่ เชื้อราแน่จั่งซี้แหละครับ มันคาบเกี่ยวนะครับ ช่วงปลายหนาวนะครับ ก็สิหมดหนาวแล้ว เอาลูกก็เอาลูกงามๆ นะครับ เดี๋ยวก็จะไปต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะไปต้นนู่นนะครับ ได้ห่อต้นละลูกสองลูกไปนะครับ มันลูกใดมันยังบ่พอจะห่อ ผมก็บ่ห่อนะครับ ย้านมันร่วงเนาะครับ อยู่สวนก็บ่ได้ห่อแบบเขาเจ้าพาห่อนะครับ บ่ได้พิถีพิถันปานนั้นนะครับ เอาถุงสวมลูกปั๊บ หมุนครับ หมุนกระดาษแม็กตามเลยครับ นี่ผมก็สิพาย่างมาเบิ่งไอ้ฝรั่งหงเป่าสือนะครับนี่ เห็นบ่ครับ พอบานแล้วนะครับ ผมจะบอก พอบานมันเป็นลูกแบบนี้นะครับ ลูกน้อยๆ แบบนี้ ส่วนมากนะครับ มันจะร่วงนะครับ เพราะว่ามันดกนะครับ เห็นบ่ครับ มันร่วง นี่ครับ ขนาดเฮาดูแลดีนะครับ ให้น้ำ ฉีดยาบำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ย มันก็ยังร่วงนะครับ สาเหตุก็คือสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวนะครับ กลางวันก็ร้อนนะครับ ตอนเช้าๆ กลางคืนมันก็หนาว บางทีก็ลมพัดนะครับ เพราะว่าสวนผมก็มันเป็นที่โล่งนะครับ เพราะว่าข้างกันก็เขาเจ้าบ่ได้ปลูกผลไม้คือผมนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวโพด ปลูกอ้อยแหน่นะครับ นี่ผมพาเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ มันร่วงนะครับ สาเหตุที่มันแพงเพราะหยังนะครับ นี่แหละครับ พอมันติดลูกแล้วครับ มันก็ร่วงนะครับ พอเฮาสิได้ห่อ มันก็บ่มีให้ห่อแล้วครับ เฮาก็ต้องมาตัดยอดแต่งใหม่นะครับ เบิ่งนะครับนี่ ร่วงหมดเลยครับนี่ แต่ว่าก็บ่ต้องเสียดายนะครับ มันร่วงเฮาก็ตัดยอดใหม่นะครับนี่ บานหมดแล้วครับนี่ของผม พร้อมจะห่อนะครับ มันก็ยังบ่พอที่จะห่อนะครับ ลูกมันก็ยังน้อยอยู่เนาะครับนี่ ว่านี่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ห่อไปผมก็ย้านร่วงเนาะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่มีอยู่สี่ลูกนะครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่นะครับ ให้เด็ดลูกนี้ทิ้งนะครับ นี่ ลูกนี้ทิ้ง เหลือไว้สองลูกนะครับ เบิ่งครับ สูง ดกอยู่เด้อครับนี่ เห็นบ่ครับ อัน นี่สิพาชมนะครับ นี่ห่อไปแล้วก็มี นี่เพิ่งห่อไปนะครับ กระดาษ ลูกพอจะห่อก็มีนี่ครับนี่ ก็สิเด็ดสองลูกนี้ทิ้งเนาะครับนี่ ก็สิห่อลูกนี้นะครับ อันนี้ก็เบิ่งก่อนครับ ลูกนี้สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เป็นหยังบ่าวจังคือเด็ดเนาะครับ ถ้าเฮาบ่เด็ดนะครับ เฮาห่อหมดนะครับ สามลูกนะครับ แล้วกิ่งมันน้อยนะครับ การที่กิ่งเขาสิฉีกนะครับ ก่อนที่เฮาจะได้เก็บขายนะครับ เฮาสิบ่ได้เก็บนะครับ มันก็สิหักฉีกไปก่อนนะครับ การเลี้ยงอาหาร การเจริญเติบโตของลูกก็สิบ่เต็มที่นะครับนี่ คือจั่งนี้ครับนี่ ดกหลายเฮาก็เด็ดออกครับ เห็นบ่ครับ เหลือสอง นี่ผมห่อไปแล้ว เหลือลูกหนึ่งนะครับ คือลูกนี้ครับนี่ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับนี่ นี่ครับ ขาวงามนะครับ เบิ่งลูกเดียวครับ กิ่งงอนะครับ สังเกตเบิ่งครับ ถ้าเอาไว้สามลูกก็หักแล้วครับนี่ พอเราตัดลูกนี้ไปขายนะครับ ชุดหลังก็มีครับนี่ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิติดบ่ <laughs> นี่ผมก็สิมาห่อนี่แหละครับนี่ หงเป่าสือเนี่ยครับ ไล่เบิ่งนะครับ ลูกใดพอเป็นตาห่อ นี่ผมก็หลังจากไปห่อฝรั่งนะครับ มาแล้ว พอดีเข้าไปเรือนเพาะชำนะครับ ก็ไปเจอนะครับ กิ่งฝรั่งครับ ที่ผมต้อนไว้เนาะครับ ตายหมดเลยครับ ผมเอาลงถุงดำเดือนธันวานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้จำหน่ายเนาะครับ สรุปตอนนี้ก็บ่ได้จำหน่ายแล้วครับ ตายหมดนะครับ ประมาณ 60 กว่ากิ่งนะครับ สาเหตุ ผมว่าน่าจะเกิดจากมันหนาวโพดครับ แล้วหนึ่ง กิ่งฝรั่งผมนะครับ เอาไว้ในเรือนเพาะชำนะครับ มันบ่เจอแดดนะครับ คล้ายๆ สแลมผมนะครับ มันหนา มันก็สิเฮ็ดให้ต้นกล้านะครับ หรือว่าต้นกิ่งฝรั่งที่ผมเอาไว้นะครับ เขาบ่ได้เจอแสงแดดนะครับ มันสิมืดนะครับ คล้ายๆ กิ่งบ่ได้สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งฝรั่งที่ผมตัดมาเมื่อกี้นะครับ ผมเอาแช่น้ำไว้นะครับ ฮากก็ออกยังบ่ดีปานใดนะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาลองลงถุงดำเบิ่งนะครับ ว่ามันสิติดบ่ ฮากก็ออกดีอยู่นะครับ แต่ว่ายังคือผมบอกเนาะครับนี่ กิ่งทั้งหมดนี่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ ฮากก็ออกดีครับ แต่ปัญหาหลักๆ เลยครับ คือผมว่าแหละครับ เรือนเพาะชำผมมันบ่เจอแดดนะครับ เหมือนต้นฝรั่งที่ผมเอาลงเนาะ แดดบ่ค่อยโดนเขานะครับ มันก็อยู่ในฮ่มตลอดเวลานะครับ นี่ผมเอาออกมาประมาณ 100 กว่ากิ่ง เกือบ 200 กิ่งนะครับ ก็ตายอยู่ประมาณ 60 นะครับ ที่เหลือนี่ผมก็เอาไปปลูกไว้อยู่นานะครับ ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ ก็เหลืออยู่ข้างหลังผมนะครับ ผมเอามาตากแดดไว้นะครับ แต่ว่าสิรอดบ่รอดนะครับ นี่ก็ปลูกบ่ได้แล้วนะครับ ก็สิเป็นฟืนนะครับ บัดนี้สิได้เอาไปเผานะครับ เฮ็ดเป็นไม้อ่อยไฟแล้วครับบัดนี้ มันก็สิมีบางกิ่งนะครับ ที่ผมเอาออกจากถุงนะครับ ผมเบิ่งแล้วฮากมันทรงจะเดินอยู่นะครับนี่ ยังมีใบอยู่ครับ แต่ว่าฮากมันก็เหมือนจะเดินอยู่ เดี๋ยวจะเอาลองลงถุงใหม่นะครับ เพื่อมันติดเนาะ นะครับ ปัญหามีไว้แก้นะครับ คือจั่งซี้ครับนี่ อันนี้ผมก็สิลองเอาลงถุงใหม่นะครับ บ่มีใบเลยนั่น มีแต่กิ่งหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ตัดเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ เบิ่งแล้วผมว่าฮากมันยังเดินอยู่ครับนี่ ยังขาวๆ อยู่นะครับนี่ เมื่อกี้ผมเอาออกจากถุงนะครับ ก็สิแช่น้ำยาเร่งรากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาลงถุงนะครับ คือจั่งซี้ครับนี่ มันยังมีฮากอยู่นะครับ แต่ว่าสิติดบ่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ ฮากยังเดินอยู่ครับ เพราะว่า คือว่าพี่น้องเอฟซีบ่าวจังนะครับ ที่ว่าสั่งกิ่งฝรั่งหงเป่าสือไว้นะครับ ช่วงนี้ก็สิฟ้าวก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าตายหลายต้นอีหลีครับ ก็สิได้ตอนใหม่นะครับ ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งนะครับ อยู่นานะครับ ว่าผมเอาต้นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ไปปลูกไว้ ว่ามันสิรอดบ่รอดเนาะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้กินข้าวเที่ยงแล้วครับ <laughs> พักเบรกนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ อร่อยจังนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจังนะครับ ในการทำคลิปสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามแล้วนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ